ครับในวิดีโอคลิปนี้นะครับก็จะพูดถึงเรื่องของการนำ กฎกระแสไฟฟ้าของเคอร์ชอฟนะครับมาใช้ ร่วมกับกฎของโอห์มนะครับ เรามาดูวงจรในรูปนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นแหล่งจ่ายนะครับ ความต่างศักย์ก็คือ3โวลต์นะครับ แล้วก็จ่ายไปนะครับ มีตัวต้านทาน2ตัวนะครับ โอเคครับนะ ตัวแรกนะครับความต้านทานนี่3โวลต์นะครับอันนี้ก็ต้านทานเท่ากับ5โอห์มนะครับ อันนี้ก็ต้านทาน7โอห์มนะครับ อยากจะรู้ว่ากระแสนะครับจะไหลผ่านตัวต้านทานแต่ละตัวเนี่ยนะครับเท่าไหร่นะครับ คือถ้าเรารู้กระแสที่ไหลผ่านตัวต้านทานแต่ละตัวได้เนี่ยเราก็จะรู้ว่ากระแสที่ไหล ผ่านเส้นนี้นะครับเป็นเท่าไหร่ถูกไหมครับเพราะว่าก็เกิดจาก2อันนี้นะ2กระแสนี้รวมกันนะครับ คราวนี้นะครับ ก็ถามนิดนึงครับว่าอย่างตรงนี้ครับถ้าผม เอามิเตอร์ มาจับนะครับ วัดค่าความต่างศักย์ของ2จุดนี้นะครับ ผลคือเท่าไหร่ครับอันนี้ ก็ต้องเป็น3โวลต์ถูกไหมครับนะ ถ้าผม เลื่อนจุดนะผมเปลี่ยนสีตรงนี้นะครับเอาเป็นสีชมพูแล้วกันนะครับ จุดนี้นะครับถ้าผมเลื่อนมาเรื่อยๆนะครับ มาเป็นตรงนี้เป็นไงครับ ความต่างศักย์ก็ยังคงเป็น3โวลต์เหมือนเดิมถูกไหมครับ เลื่อนมาตรงนี้ก็ยังเป็น3โวลต์ถูกไหมครับ เลื่อนมาตรงนี้ก็เป็น3โวลต์เลื่อนมาตรงนี้ก็เป็น3เลื่อนมาตรงนี้ก็เป็น3นะครับ มาดูฝั่งนี้บ้างครับฝั่งนี้ผมเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวนะครับ ถ้าผมเลื่อนจุดสีเขียวมานะครับที่ตรงนี้ นะครับก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ยตัว มิเตอร์ที่ผมจะจับนะครับ ก็จะเป็น บริเวณนี้นะครับ ก็คือความต่างศักย์ตรงนี้นะครับที่ผมลองจับดูนะครับ ก็คือเท่ากับ3โวลต์ถูกไหมครับเพราะว่า ผมแค่เลื่อนจุดนะฮะสีเขียวไปนะครับ แค่นั้นเองแล้วก็เลื่อนจุดสีชมพูไปนะครับตามสายไฟนะครับ ความต่างศักย์ก็จะไม่เปลี่ยนนะครับก็เป็น3โวลต์เท่าเดิมนะครับ ทีนี้ก็ใช้สูตรได้เลยครับอันนี้นะสูตรที่ว่าคือ V นะครับเท่ากับ IR นะครับ เรารู้ V แล้วถูกไหมครับ V ว่า V ตรงนี้นะครับที่เป็นสีส้มเนี่ยคือ3โวลต์ นะครับอยากจะรู้ว่ากระแสนะที่จะไหลผ่านตัว5โอห์มเนี่ยเท่าไหร่ถูกไหมครับ เราก็ใส่สูตรเลยครับว่า I นะครับ ผมตั้งชื่อว่า I5 แล้วกันก็คือ I ของตัวที่ผ่านตัวต้านทาน5โอห์มนะครับ I5 เนี่ยครับก็คือเท่ากับ V นะครับ V คือ3โวลต์ถูกไหมครับ หารด้วย R นะครับ R ก็คือ5นะครับ มัน I5 เท่ากับเท่านี้แอมป์ครับนะ ส่วน I7 นะครับก็คือกระแสที่ไหลผ่าน ตัวต้านทาน7โอห์มนะครับ เท่ากับนะครับ V นะครับ V ส่วน R V ก็คือ R7 นะครับ V ก็คืออะไรครับ V คือ3โวลต์ถูกไหมฮะ ส่วน R7 มีค่าเท่ากับ7โอห์มนะครับก็เป็นเท่านี้ครับ ซึ่งอันนี้ก็คือเป็น กระแสที่ไหลผ่าน I5 ตัวนี้ผ่านตัว R 5โอห์มนะกับ R 7โอห์มนะครับ ถ้าอยากจะรู้ว่ากระแสนะครับที่ผ่าน ตรงนี้นะฮะเส้นนี้ มีค่าเท่าไหร่นะครับ เราก็ใช้กฎของเคอร์ชอฟมาช่วยนะครับก็คือว่า กระแสสีแดงนะครับ กับกระแสสีเขียว บวกกันนะครับ ก็คืออะไรฮะ I สีแดงก็คือ I5 นะครับ บวกกับสีเขียว ก็คือ I7 นะครับ อันนี้มันจะเท่ากับกระแสที่เป็นสีส้มนะครับ ก็คือ I เฉยๆก็ได้ผมตั้งชื่อว่า I เฉยๆนะครับ เท่ากับ I ตรงนี้ครับนะเพราะฉะนั้นกระแสตรงนี้นะสีส้มนะครับก็จะเท่ากับ3ส่วน5นะครับ บวกกับ I7 ก็คือ3ส่วน7นะครับ อันนี้คือคำตอบของตรงนี้ว่ากระแสที่ ไหลผ่านนะครับ ตัวเส้นตรงนี้นะครับมีค่าเท่ากับ เท่านี้แอมป์นะครับ ซึ่งเราจะตรวจสอบคำตอบดูนะครับว่าคำตอบที่เราคิดมาเนี่ยถูกไหมนะครับ ก็โดยการเนี่ยนะอันนี้ขอคิดคำตอบให้เสร็จก่อนแล้วกันนะครับ7 5 35นะครับ แล้วก็7 3 21นะครับ5 3 15นะครับก็ได้เป็น36ส่วน35แอมป์นะครับ สมมติเราต้องการจะตรวจสอบคำตอบนะครับว่าที่เราคิดมาด้วยวิธีตรงนี้นะครับ ถูกไหมนะครับ ก็มีสูตรนะครับ เวลาต่อ ตัวต้านทานแบบขนานนะครับ ก็มีสูตรอยู่ว่าอยากจะรู้ว่าทั้งก้อนเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดยกลงมาแล้วเนี่ย จะเท่ากับกี่โอห์มนะครับ ก็มีสูตรในการคิด ก็คือ นะครับ ความต้านทานรวมนะครับ R รวมเนี่ยนะครับ เท่ากับ 1 ส่วนนะครับ แล้วก็เศษ1ส่วน R ตัวที่1นะครับ บวกเศษ1ส่วน R ตัวที่2อะไรเงี้ยนะครับ บวกไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งครบนะครับ ในที่นี้เรามี2ตัวนะครับ ก็คือง่ายก็คือมีแค่ R1 กับ R2 นะครับมันสูตรของ R รวมก็คือ 1 ส่วนนะครับ1ส่วน5นะนี่คือ R ตัวแรกนะครับ สีแดงนะครับ แล้วก็บวกกับ1ส่วน7นะครับ อันนี้ข้างล่างบวกกันนะครับ ก็ได้เป็นอะไรครับ 35 นะครับ แล้วก็7บวก5ก็อันนี้ก็เท่ากับ35ส่วน12นะครับ35ส่วน12อันนี้คือ R รวมถูกไหมครับ เรารู้ V แล้วนะครับ รู้ V นะครับ เรา ต้องการจะรู้ I นะครับ V เท่ากับ IR นะครับเพราะฉะนั้นก็ เรารู้ V แล้วนะครับ รู้ V นะครับ แล้วเราก็รู้ R นะครับ ก็สามารถหา I ได้ครับ ก็เขียนว่า I นะครับ เท่ากับ V ก็คือ V คือ3ถูกไหมครับนี่ตัวนี้ I เท่ากับ V ก็คือ3นะครับ หารด้วย R นะครับ R ก็คือ ค่านี้ครับ35ส่วน12ก็เอา12ขึ้นไปคูณข้างบนครับ ก็ได้เป็น3คูณ12นะครับ อันนี้ก็เท่ากับ36นะครับ ส่วน35แอมป์นะครับ ก็ค่าเท่ากันครับ ก็คือจะใช้สูตรที่จะหา R รวมนะครับ หรือว่าใช้ กฎของเคอร์ชอฟผสมกับกฎของโอห์มก็ได้นะครับ